ขอขยี้อ่ะ ขอขยี้อ่ะ ดันออกมาเลยดันออกมาได้ออกออกเลย
ไม่ได้ครับไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องมาแล้ว
เข้าไปยัง
เข้าเข้ามาแล้วครับ
แม่งใส่ไหลอ่ะ
User in your channel timed out.
กันอยู่ชั้นไหนกัน
skill ไปเลยนะกำลังมาแล้ว skill ไปเลยครับระวังระวังโดดจับนะโยกกันหน่อยครับรูนะครับ เหยียบกี่โลกโยกหน่อยครับ
แหลกๆนะ
แดงดา
แก้มังดาหน่อยครับพี่แก้มังดาหน่อย ขอบคุณครับ
หุ่นมันไหมน่ะเห็นหุ่นมันไหมน่ะ
ดีแก้แข็งหน่อยแก้แข็งหน่อย
บอดี้รอดแล้ว
สวยครับ
ให้หมดนะเอาให้หมดนะ
เสียใจแท้หมดใจ
เป็นไงเล่า
ส
ทีไง
จัดมา
หมดครับ
ทีไงเล่า
หมด
เย่
เออเดนโยกออกมาเลยครับโยกโยกโยกมาเลยครับ
ไหลไปไหลออกเฮ้ยเฮ้ย
เป้เป้เป้
บนตีโดนนอน
ไม่ใช่เว้ยไม่ใช่
ไปกันเลยสิวะ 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 ไปกันเลยสิวะวะสิวะสิวะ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  มีอีกไหมงานไส้
ทับได้ทับเลยครับพี่
ดันมาดันมาดันมา
ดันไปแล้วครับ
ดันออกดันออก ปิดแม่งหน้าบ้านเลย
สวยครับสวย
แหละวับสวยบักกี่มันอ่ะ
เยี่ยมเยี่ยม
ถอยมาครับถอยธงมาเดี๋ยวโดนสิทธิ์ครับเดี๋ยวโดนสิทธิ์ครับ
ขึ้นสะพาน
ถอยมาตรงธงครับ
อยู่คอสะพาน
ธงครับ อา วี มาเหรอ
เจมทันทันอัดอัดคลิปวะเมื่อกี้
อัดครับ
บากีตายเมื่อกี้เออ ขอขยี้อ่ะ